นี่ดูปลาตกปลา ได้ ไปแล้วไปแล้ว มด มดสวีเดนก้างเยอะเหมือนปลาตะเพียนไม่อยากได้ ได้ สี่ สี่ห้าตัวแล้วในตู้เย็น อยากได้ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆทอดกรอบ มาตกปลาสวีเดน วิวทิวทัศน์วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน น้ำใส น้ำใส หาตกปลาไว้กิน
ไปเคลื่อนรถยนต์ของท่านออก เพราะ อีกไม่นานบริเวณรอบๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะทำให้คนทั้งโลกเห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของคนไทยครับพี่น้อง
ดูปลา ปลาที่ได้วันนี้ ที่ตกมาเมื่อวาน ที่จะทำ เยอะแยะเลย
พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้